การปลดล็อกตัวเองที่ดีที่สุด 1. ก้าวข้ามผ่านคำพูดแย่ๆของคนอื่น คนที่ไม่รู้จักคนดีพอ หรือคนที่ไม่แม้กระทั่งจะแคร์ความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณเลิกแคร์คำพูดแย่ๆของคนอื่นได้ และฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น คุณก็จะใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 ก้าวข้ามผ่านอดีตแย่ๆค่ะ คนบนโลกใบนี้ไม่มีใคร perfect 100%ค่ะ ทุกคนเคยผิดพลาด ทุกคนเคยล้มเหลว ทุกคนเคยคิดแล้วไม่ได้ดั่งใจอย่างที่ตัวเองคิด แล้วเขาก็รู้สึกผิดค่ะ ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น นั่นก็คือให้อภัยตัวเองค่ะ ให้อภัยอดีต แล้วก็ให้โอกาสตัวเองในอนาคตที่จะเริ่มต้นใหม่สักทีค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ ทิ้งความคิดแย่ๆ ทิ้งความรู้สึกลบๆสักทีค่ะ ปัจจุบันสำคัญที่สุด วันนี้ดีที่สุด ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังคิดลบ พูดลบ หรือรู้สึกลบ ให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าคำพูดของคุณจะกลายเป็นอนาคตของคุณ อารมณ์ของคุณจะกลายเป็นอนาคตของคุณ อารมณ์เท่ากับอนาคต ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากปลดล็อกตัวเอง แค่ก้าวข้ามผ่าน 3 สิ่งนี้ ชีวิตคุณก็มีความสุขมากขึ้น อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วค่ะ